สวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ
อันนี้เฮาอยู่บ้านใดน้อนี่ครับตอนนี้
อยู่อยู่บ้านนาดี
บ้านนาดีวัดอิหยังครับ
วัดมีไส้
วัดมีชัยนะครับ
มีไส้ มนาราม
วัดมีชัยวรารามว่าติครับ
ค่ะ
ได้ยินข่าวว่าทางครูบาอาจารย์เพิ่นได้ให้โชคให้ลาภว่าติครับ เพิ่น
จ้า
เพิ่นมีนิมิตได้ว่าปู่ขาวมาบอกไหมครับ แม่นแม่นแม่นแท้บ่ครับ เห็นเพิ่นว่าจั่งซั้นเดะ
อันนี้อันนี้อันนี้เขาเจ้าสิไปอันนี้บ่แต่ว่าบ่อยากมันดังเด้
ครับ
งวดนี้เป็นงวดที่สี่ที่ห้าแล้วเด้
จ้ะ
ครับ เป็นงวดที่ห้าแล้วนะครับเนาะ
ค่ะ
เป็นงวดที่ห้า
อ๋อ
อืม
ก็คือเพิ่นเพิ่นทันได้ตัวเลขแล้วแม่นบ่คุณแม่
ได้แล้ว
ได้ตัวใดน้อครับ
เจ็ด
พอสิบอกได้บ่
เจ็ดสี่สอง
เจ็ดสี่สอง
อืม
อ๋อ แล้วก็ตัว
กับ สี่ศูนย์
ครับสี่ศูนย์บ่ครับ
อืมค่ะ
อืม คือว่าเป็นงวดที่ห้าแล้วเนาะครับเนาะที่เพิ่นได้นี่
แม่นงวดที่ห้า
ก็คือบ่อยากให้ดังเนาะแม่เนาะ
แม่นบ่อยาก
เราก็ซึมกันไว้เอาเนาะ ซึมกันไว้เอาเนาะ เพื่อจะได้มีโชคมีลาภนำเพิ่นเนาะครับ จะได้มาช่วยเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างเนาะแม่เนาะ
เพิ่นสิสร้างเด้เด้องค์เพิ่นเด้สอง
อ๋อ
ค่ะ
องค์
อ๋อ ก็จะสร้างองค์ปู่
องค์ปู่องค์ย่าจ้า
ศรีสุทโธกับแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ ที่หน้าศาลานะครับเนาะ
จ้า
อ๋อ นะครับ นี่คุณคุณแม่อิหยังน้อนี่ครับ
คุณแม่เตี้ย
คุณแม่เตี้ยนะครับ
ค่ะ
จ้า
คุณแม่อยู่บ้านนี่เนาะจ้ะ
จ้า
ครับผม นี่ครับคุณแม่เตี้ยนะครับ
อะไรคะ
อืมอ๋อ
จ้า ขอบคุณมากๆค่ะคุณแม่จ้า
ขอบคุณครับ
ไปมันบ่ได้นาที
เขาสิไปอันนี้ก็จะเฝ้าที่เราเด้อลูกเขาก็สิซื้อเด้อ
<chuckles>
ครับ
ซื้อก็
อ๋อ
ก็บ่อยากให้มันดัง
อืม อืม
ข้างหลัง
อืม
มันหาเพราะว่าคันบ่ถือบัดนี้อืม
อืม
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 ย่าเพิ่นอยู่นี่อยู่ไส
ครับ
อืม
ย่าเพิ่นมาจากคำชะโนด
อืม ค่ะ
เพิ่นไปซื้อไว้
ครับ
ก็จะซื้อหลายอยู่ที่บ้านนี่
อ๋อ
เออที่แถวนี้ก็จะซื้อ
ครับผู้เขารู้จักเนาะ
ผู้ข่อยบ่ถือเด้ว่าหั่นผู้ข่อยบ่ได้เอาตัวนี้
ครับ
เสียดายยังว่า
เสียดายเนาะเอาเจ็ดเนาะ
สิเป็นหมื่น
เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ไว้ก่อนผม เจ็ดแปด
มันยาได้มันบอกไปจังซี่นะมันยาได้
อืม
ห้าสี่เก้า
อืม
อืม
มันบ่ออกตัวนั้น
อืม
มันออกอยู่หน้าประจักษ์
มันออกอยู่หน้าล่ะงวดก่อนนี่ก็ยังว่าบ่ยังว่าโอ้ซั่นดอกผมก็เลย
ค่ะ
อืม
เฮาก็ซื้อบ่เป็นเนาะให้จั่งใดเราก็เอาตามนั้นเนาะแม่เนาะ
มันออกมันออกนี่คือตลอดมา
ครับ